ทุ่งแบบเต็มสีเหลืองหมดเลยเอาไปดูภาพเลยไหมล่ะ
ใช่ ใช่ค่ะปักหมุดเลยลพบุรีจ้า
มากดู ทุ่งดอกคอสมอสที่เรารู้จักกันบ้านๆกันแบบดาวกระจายสีเหลืองนี่แหละ
อืม ค่ะ
ยาวสุดลูกหูลูกตาน้องอันนี้อยู่ในกระเพราแอนด์คอฟฟี่นะจ๊ะ
จ้า
เขาตั้งอยู่ที่ตำบลพัฒนานิคมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตรงบริเวณแถวๆแบบว่าปากทางเข้าเขาจีนแล
อืม
ไฮไลท์ของร้านนี้ก็นี่คือร้านนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ร้านของเขาเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นทุ่งดอกคอสมอสสีเหลืองที่ตัดกับท้องฟ้าสีสดใสแล้วก็หญ้าเขียวขจีแบบนี้
อืม
สะพานไม้ก็ทอดยาวไปจากกลางทุ่งดอกคอสมอสด้านหลังก็มีเทือกเขาจีนนะแล้วก็ภูเขาหินปูนรูปร่างสวยงามคือถ้าคุณผู้ชมอยาก slow life hipster ชิลๆไปเลยที่นี่
โอ้โหฉากสวยจริงๆนะชอบมากเลยนะ
จริง อ่า
ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณถนนทางเข้าเขาจีนแลค่ะคือเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยขับรถผ่านเนี่ยก็จะเห็นตึกสีส้มอิฐอ่ะ
อ่ะ
ตั้งโดดเด่นริมทางเลยนะเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่แบบนี้เลยนะคะหากต้องการมาถ่ายภาพชิคๆอ่ะบริเวณสะพานไม้ไผ่แล้วก็ทุ่งดอกไม้ก็เข้าไปได้เลยนะคะทางร้านคิดค่าเข้าชมถ่ายรูปคนละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ อ่า
แถมยังมีร่มให้บริการอีกด้วยนะคะเปิดทุกวันเลยจ้าตั้งแต่แปดโมงเช้าแต่ว่าครัวเนี่ยจะเปิดสิบโมงสายๆหน่อยนะคะแล้วก็จะปิดเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นค่ะ
อ๋อเหรออ่ะงั้นก็ไปแต่เช้าสิแล้วก็ไปกินอะไรกินกาแฟกาแฟอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปรอครัวเปิดอีกทีช่วงสิบโมงใช่ไหม
ใช่ อืม ใช่แล้วจ้า
อ่ะแล้วดูหนาวเห็นเขาบอกว่าจะเลิศมากใช่ไหมน้อง
ถูกต้องเพราะว่าจะมีดอกไม้หลากสีสันนะมีทั้งชมพูมีทั้งเหลืองมีทั้งม่วงด้วย
โอ้ โอ้โหแดงก็รุ้งแน่เนาะอ่ะคุณผู้ชมไปกันได้เพราะว่าคุณผู้ชมถ้ายังไม่ได้ดูปฏิทิน
อ่า
ในวันจันทร์ของวันที่สิบสองสิงหาคมเราจะหยุดกันอีกเสาร์อาทิตย์จันทร์
ถูกต้องก็ไปปักหมุดกันได้ที่ลพบุร
ปักหีมุด